ไม่ทำอะไร
ขนทองครับ เป็นอะไรครับ ทักเพื่อนๆหน่อยเร็ว ช่วงนี้ซึมเลยนะ ดีที่น้องก็กินข้าวกินน้ำอยู่ครับ ก็มีไปเล่นกับเพื่อนๆบ้างครับ ขนทองทำหมันมาแล้วนะครับ วันนี้เอาลูกมาให้เพื่อนๆได้ดู มัวแต่ลงคลิปขายของเดี๋ยวเพื่อนเบื่อกันเนาะ ทักทายเพื่อนกันเลยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาพูดแล้วพูดเลยเอาพูดมา สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ พูดแล้ว พูดเพื่อนแล้วทักทาย น้องสบายดีไหม ตัดไข่มาแล้วเป็นไงบ้าง สบายดีไหมลูก อาย อายเหรอลูก อาย อายเหรอให้ดูไข่ ดูไข่เนี่ย อาย น้องขนทองอายครับ อายใช่ไหมลูก อายใช่ไหม โอเค อาย อาย ไม่ให้ดู บอกเพื่อนไปซื้อของพ่อเร็ว ไปซื้อของพ่อเยอะๆ บอกนู่นบอกมองกล้อง มองกล้องแล้วบอกไปซื้อของ กรีกโยเกิร์ต โมจิ กรีกโยเกิร์ตก็มี โลตัสชั้นสองนะครับ หาค่านมให้หนู หาค่าข้าวให้หนูนะ โอเคไหม บ๊ายบายแล้ว จะล่วงอยู่แล้วเนี่ย ไปเล่น เขาห่วงเล่นครับ เพื่อนเขานอนรออยู่เต็มเลย บ๊ายบาย โทรไปวิ่งเล่นก่อนนะ วิ่งวิ่งวิ่งมา เงียบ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 หนูค่ะครับหนูค่ะ